วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงม่อนเงาะนะคะ อาจารย์คะ ที่นี่มีผลผลิตอะไรเด่นๆบ้างคะ
อ๋อที่นี่เราก็มีเห็ดหลินจือคือหนึ่งการเพาะไม่ยุ่งยาก อันที่สองที่สำคัญก็คือในเรื่องของสภาพแวดล้อม
ค่ะ
ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงม่อนเงาะมีระดับความสูงที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรกว่า ดังนั้นเนี่ยเรื่องอุณหภูมิในการเจริญเติบโตของเห็ดเนี่ยมันใช้เวลานานทำให้มีระยะเวลาในการสะสมของสารสำคัญในดอกเห็ดสูงทำให้ผลผลิตเห็ดหลินจือเนี่ยเป็นเห็ดที่มีคุณภาพ
ที่นี่เป็นโรงเรือนเห็ดหลินจือใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เป็นโรงเรือนเพาะเห็ดหลินจือของศูนย์ม่อนเงาะนะครับมูลที่โครงการหลวง การเพาะปลูกเห็ดหลินจือของโครงการหลวงเนี่ยก็คือเขาจะคัดเลือกนะครับสายพันธุ์ก่อนเป็นอันดับแรก ใช้สายพันธุ์ที่เหมาะสำหรับในพื้นที่โครงการหลวงเท่านั้น เห็ดหลินจือเนี่ยดียังไงก็คือเขามีคุณสมบัติส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นสารในกลุ่มโพลีแซคคาไรด์รองลงมาก็จะเป็นสารกลุ่มไทเทอร์ปีนอยด์ซึ่งซึ่งสารในกลุ่มของโพลีแซคคาไรด์เนี่ยจะช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาล ความดันคอเลสเตอรอลได้ดีนะครับแล้วก็ส่วนสารในกลุ่มไทเทอร์ปีนเนี่ยจะช่วยในการเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันลดอาการภูมิแพ้
การเพาะเลี้ยงเห็ดหลินจือของเกษตรกรที่นี่อะค่ะ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเขาทางด้านไหนบ้างคะ
โครงการหลวงม่อนเงาะก็ส่งเสริม การผลิตเห็ดหลินจือให้กับเกษตรกร
ค่ะ
ก็เกษตรกรก็จะมีคุณภาพชีวิตในด้านเรื่องด้านของเศรษฐกิจ นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ด้านสังคม หมายถึงว่าส่งเสริมคุณภาพชีวิต
ค่ะ
ด้านสิ่งแวดล้อม ลดการใช้พื้นที่ไม่ใช้สารเคมี หลังจากนั้นก็เมื่อเกษตรกรผลิตเห็ดหลินจือแล้วเราก็นำเห็ดหลินจือของเกษตรกรเนี่ยมาแปรรูปในลักษณะต่างๆ
เป็นอาการภูมิแพ้คือคล้ายๆว่าเวลาร้อนหนาวฝนอาการจะแบบรุนแรงมากๆคือต้องกินทานยาแก้อักเสบตลอดคราวนี้เพื่อนก็เลยแนะนำว่าลองทานสารสกัดเห็ดหลินจือของโครงการหลวงดูไหมก็เลยลองทานวันละเม็ดปรากฏว่าผ่านไปสามเดือนก็คือไม่มีอาการภูมิแพ้ค่ะรับประกันสินค้าคุณภาพเลยค่ะ